ท่ายืดเส้นง่ายๆที่ทำแล้วหายปวดหลังได้นะคะ แล้วก็นะคะ อาจจะมีตัวช่วยนิดนึงนะคะ
ไปค่ะ
ถอยลงไปจนเราสามารถที่จะ จับนิ้วเราได้ค่ะ สามารถที่จะจับนิ้วเราได้ นะคะ ท่านี้จะยืดได้ดีนะคะ ยืดเส้นหลังเราได้ดี ให้ทำทุกวันนะคะ ใครที่ปวดหลังนะคะ เข่าอย่างงอนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเหมือนเต๋านะคะ ไม่มีโต๊ะแบบนี้นะคะปกติได้เลยแล้วก็ลงไปค่ะ
ก็ใช้
ลงไปให้สุดค่ะ ลงไปจนเราสามารถที่จะจับนิ้วเราได้ค่ะ เนี่ยยืดเส้นหลังได้ดีนะคะท่านี้ก็ เนี่ย สำหรับใครที่ปวดหลังนะคะ ขากลางออกอีกได้นะคะ ว่า เนี่ย เส้นหลัง เห็นไหมคะเส้นนี้จะจะได้หมดเลย จับเท้าตัวเองให้ได้ จับเท้าตัวเองให้ได้ นะคะ ให้อยู่ขนานกันจับเท้าตัวเองให้ได้ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็จับอีกฝั่งหนึ่ง ทำทำสองท่านี้นะคะ ท่านี้ทำประมาณยี่สิบครั้งข้างละยี่สิบครั้ง ปวดเวลาไหนเวลาที่เรา นั่งนานๆเราก็สามารถที่จะลุกมาทำท่านี้ได้ หรือช่วงเช้าเราสามารถที่จะทำได้